ค่ะที่จังหวัดยโสธรก็มีการจัดกิจกรรมคือกันค่ะคุณผู้ชมโดยทางกกต.ยโสธรเพื่อได้จัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์นะคะในการเลือกตั้งสสจัดอยู่ที่จังหวัดยโสธรค่ะโดยทางนายวิรุธวิชัยบุญค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจังหวัดยโสธรนะคะเขตเลือกตั้งที่หนึ่งถึงสามพร้อมกับมีการบรรยายพิเศษซึ่งก็มีนางพันวิภาสังคทิพย์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยโสธรรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรนายอำเภอเมืองยโสธรผู้แทนสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรผู้แทนนายอำเภอคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่หนึ่งที่สองและก็ที่สามผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนผู้สมัครและกับประชาชนนะคะร่วมงานอยู่ที่ห้องบุษราคัมโรงแรม เจ พี Emerald นะคะอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเพื่อให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะตัวแทนหรือว่าผู้สนับสนุนผู้สมัครและกับผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะในการเลือกตั้งจากทั้งสามเขตเลือกตั้งได้รับฟังแนวทางการปฏิบัติกฎกติกาข้อห้ามข้อควรปฏิบัติต่างๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งให้ออกไปนะคะออกเสียงไปใช้สิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายลดการกระทำผิดต่อกฎหมายการเลือกตั้งและก็พรรคการเมืองร่วมทั้งสร้างความสัมพันธ์ด้วยความสมัครใจสมานฉันท์นะคะสร้างบรรยากาศที่ดีในการเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งในเทื่อนี้เป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและก็ชอบด้วยกฎหมายสำหรับจังหวัดยโสธรนะคะแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็นสามเขตซึ่งก็มีเก้าร้อยสองหน่วยเลือกตั้งนะคะนั่นก็คือเขตเลือกตั้งที่หนึ่งมีสองร้อยเก้าสิบเก้าหน่วยเลือกตั้งนั่นก็คือพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะก็จะมีอำเภอไซมูลอำเภอปาติ้วอำเภอปาติ้วกะเฉพาะนะคะตำบลศรีฐานและกะตำบลกระจายอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะคุณผู้ชมเฉพาะตำบลทุ่งมนส่วนเขตเลือกตั้งที่สองนะคะมีสามร้อยเอ็ดหน่วยเลือกตั้งได้แก่อำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะยกเว้นตำบลทุ่งมนนะคะอำเภอมหาชนะชัยอำเภอคอวังอำเภอปาติ้วอำเภอปาติ้วก็ยกเว้นตำบลศรีฐานและก็ตำบลกระจายและก็อำเภอไทยเจริญนะคะเฉพาะตำบลน้ำคำและก็ตำบลคำไผ่ส่วนเขตเลือกตั้งที่สามมีสามร้อยสองหน่วยเลือกตั้งก็คืออำเภอเลิงนกทาอำเภอกุดชุ่มและก็อำเภอไทยเจริญยกเว้นตำบลน้ำคำและก็ตำบลคำไผ่ซึ่งผู้สมัครรับเลือกตั้งนะคะทั้งเขตหนึ่งจำนวนสิบสามคนเขตเลือกตั้งที่สองจำนวนสิบสามคนและก็เขตเลือกตั้งที่สามจำนวนสิบเอ็ดคนรวมทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดคนจากสิบสี่พรรคการเมืองโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดยโสธรคาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งสสเทื่อนี้บ่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบและก็มีบัตรเสียน้อยที่สุดประมาณร้อยละสองนั่นเองนะคะก็เป็นการคาดการณ์เรื่องของตัวเลขผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์นำ